สวัสดีค่ะ เจ็ดโมงยี่สิบนาทีแล้วค่ะ ยังยังไม่สว่าง เนี่ยรถขยะ รถขนขยะมามาแล้วค่ะมาประจำวันพุธ นะคะ มาประจำทุกวันพุธ วันนี้เอา เขาจะเอาไปครั้งละสองสองถัง คือถังอาหาร เก็บขยะอาหาร แล้ววันนี้ เขาเก็บอะไร เก็บ ขวดด้วยหรือเปล่า จะสับเปลี่ยนกันนะคะ สับเปลี่ยนกันเก็บไป แต่ว่า ขยะพวกขยะอาหารนี่ก็ทุกอาทิตย์ละค่ะ มาเก็บไป เขตนี้เขาจะทำงานทุก มาเก็บไปทุกวันพุธ ยังไม่สว่าง เจ็ดโมง กว่ายังไม่สว่าง เดี๋ยววันนี้ ยายเกดจะเตรียมตัวไปไป นู่นแหละเข้าไปในเมืองเข้าไปหาป้าหนูนู่นนะ ยายเกดกับเว้าลาวถ่ายแบบนี้แหละเด้อ ฟังเข้าใจ กันได้บ่ค่ะ ตอนนี้สกอนเด้อจ้ายายเกดที่เตรียมตัวไปรอรถเมล์ก่อน ตอนนี้ละจ้าสวัสดีจ้า